บ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทันชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดจและมาตรวัสอบอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสองิบนของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจรวจที่สถานีบ้านโป่งในทางชลาที่นี่ขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจพิเศษขบวนที่สี่เริ่มทางจากสถานีสุราธานีถึงปลายทางสถานีกลางกรุงเทพธิวัส ขบวนรถคิวน,น,นี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโปง่งไปแล้วจะหยุดนับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางบอนดุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโปบบน่งเนกา,นานรบบของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการ ขอให้ผู้เดินาทุกท่านเดินทางสื่อสดงหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพละหวัางเป็นเหตงที่ว่ามีการเดรินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะเวลาอยูา่าสาก็าทีเลย